สวัสดีค่ะ ได้ไหมบันทึก เมื่อกี้ลองบันทึกแล้วไม่ได้ อันนี้แสงแขนะคะ จะแชร์เรื่องบุญและบาป กุศลกับอกุศล กุศลก็คือบุญ <laughs> อกุศลก็คือบาป บุญกับบาปต่างกันยังไง บุญให้ผลในเรื่องของความสุขค่ะ สุขกาย สุขใจ ความสะดวกสบายทั้งปวง บาปกับอกุศล ให้ผลทางด้านความทุกข์ ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ ทุกข์ในความลำบากยากแค้นในการใช้ชีวิตก็เป็นผลของบาป ทุกข์จากความกังวลใจ ทุกข์จากความคิดมาก ทุกข์จากความวิตกกังวล ความทุกข์ทั้งปวง นี่คือผลของอกุศล ผลของบาปค่ะ ทีนี้ เมื่อ คือถ้าเกิดว่าใครกำลังเสวยสุข คือมีความสุขใจอยู่แล้ว จิตอยู่ในบุญอยู่แล้ว อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไร ถ้ามีก็คือจะติดสุขนี่เอง <laughs> ทีนี้มาพูดถึงบาปและอกุศลนะคะ มีผู้คนมากมายหลายๆท่านกำลังเผชิญกับความทุกข์กาย ทุกข์ใจ ทุกข์จากความบีบเค้นต่างๆมากมาย เป็นผลของบาปที่ได้กระทำไปแล้ว เหตุปัจจัยต่างๆนานามากมายในอดีตนะ ทีนี้ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว บาปมันเกิดขึ้นแล้วอะ สิ่งที่ทำได้นะคะ ก็คือมันก็ประมาณเหมือนกับคุณมีแก้วน้ำอยู่ใบหนึ่งอะ แล้วในนั้นคือน้ำเค็ม ถ้าอุปมาเหมือนบาปคือน้ำเค็ม ความทุกข์คือน้ำเค็ม แล้วสุขเป็นน้ำเปล่า ก็เหมือนว่าให้เติมบุญเข้าไปนะคะ เพื่อให้น้ำเค็มนั้นเจือจาง เจือจางไป ลดไป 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 เติมน้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆในแก้วน้ำเค็มอะ มันก็จะเจือจางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วิธีการทำยังไง ถ้าเริ่มจากตอนนี้ได้เลยอะ รักษาศีลก่อนได้เลย อาราธนาศีลได้เลย <laughs> หลายๆคนบอก ไอ้ยายคนนี้เอะอะจะให้กูจะรักษาศีลอย่างเดียวเลย แต่มันคือการสร้างบุญด้วยตัวท่านเอง ด้วยตัวเราเอง โดยที่เราไม่ได้ไปเสียเงินที่ไหน เริ่มจากการรักษาศีลก่อน ศีลนี้คือแค่รักษาก็ได้บุญแล้วนะคะ เราไม่เบียดเบียนทำลายใคร เราไม่ได้ไปทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่ได้ทำร้ายร่างกายใคร อันนี้ก็เป็นบุญแล้วอะ ถูกไหม ไม่ได้ไปลักขโมยใคร ไม่ได้ไปหยิบฉวยอะไรของใคร ให้เขาต้องทุกข์ร้อนใจ อันนี้ก็เป็นบุญ ถูกไหม นั่นแหละ เหตุ ของศีลทั้ง5ข้อ ก็เลยจะเป็นเครื่อง ป้องกัน ตรงนี้ได้ด้วย ทีนี้ผลของบาปที่เสวยอยู่เนี่ย มันเป็นผลการกระทำในอดีต นั่นแหละอย่างที่แขบอกก็คือให้สร้างบุญ แล้วเริ่มตอนนี้เดี๋ยวนี้ได้เลยคือ1อาราธนาศีล อาราธนาศีล แล้วก็ ให้ เพิ่มขึ้นมา ก็มีมากมายที่หลายๆท่านรู้จัก เช่น ทำบุญนู่นนี่นั่น ทำบุญที่ต้องใช้ทรัพย์อะไรมากมายอ่ะ หยอดตู้ต่างๆอะไรเงี้ยก็เป็นบุญเหมือนกัน แต่ ถ้าอยากให้ได้บุญใหญ่ กว่านั้น แล้วทำได้เองโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยอ่ะ สวดมนต์ก็ผลของการสวดมนต์อานิสงส์ขณะสวดมนต์นั้นน่ะ ก็เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการเติมน้ำเปล่าอย่างนั้นเหมือนกัน ถามว่าสวดมนต์ได้บุญยังไงอ่ะ ขณะสวดมนต์อ่ะ จิตคุณต้องเป็นสมาธิระดับหนึ่งแหละ เพราะถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิสวดมนต์ไม่ได้ สวดไปอ่ะ มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าจิตอ่ะจะเผลอแวบไปคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้น แต่ให้คอยระลึกรู้ตัวไว้ว่า มันเป็นธรรมดาของจิตอยู่แล้วที่จะต้องแบบ ไปนู่นมานี่อะไรเงี้ย ให้คอยรู้ตัว แล้วก็สวดไป สวดผิดก็สวดใหม่ สวด อันนี้เป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเราเอง แล้วการสวดมนต์เนี่ยค่ะ ขณะที่เราสวดเนี่ย ปากเรา ร่างกายเรา กิริยาวาจาทั้งหมดเราเนี่ย ไม่ได้ไปเบียดเบียนทำร้ายใคร ไม่ได้ไปฉกฉวยลักขโมย ไม่ได้ไปคิดประทุษร้ายอะไรทำร้ายร่างกายใคร ไม่ได้ไปทำ ใช่ไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ แล้วเป็นการเพิ่ม พละกำลังบารมีให้กับจิตเรา ให้กับตัวเราเองอะ ให้กับตัวท่านเอง ผลของการที่เรารักษาศีล แม้ว่าบางท่านจะไม่สามารถทำได้ตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ท่านก็ไม่ได้ทำบาปตลอดเวลาถูกไหม ตอนนี้ฉันอยาก เพิ่มบารมีตรงนี้ให้ตัวเอง เอาก่อนนอนก็ได้อะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน เพราะระหว่างที่หลับอะไม่ได้ไปสร้างบาปที่ไหนแหละ ก่อนนอนนะคะ ก็นั่นแหละ อาราธนาศีล ขอขมาพระรัตนตรัย สวดมนต์ นั่งสมาธิด้วยก็ได้ เริ่มจาก2นาที 5นาที ค่อยๆเพิ่ม เอาแล้วแต่ท่านเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่า ทำแล้วอะ มันก็เหมือนการปลูกต้นไม้อะ คือปลูกวันนี้จะให้ผลเดี๋ยวนี้ มันเป็นไปไม่ได้ ที่จะเอาผลแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย 100% นะเดี๋ยวนั้น มันจะต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถามว่ามันได้ ระหว่างที่ทำเนี่ย มันได้ความสงบสุขใจชั่วขณะ นั่นแหละ หรือถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วตึงเครียดจังเลย ฉันไม่ไหว ไปสูดอากาศก่อนค่ะ ไปหาที่ที่มัน ธรรมชาติ ไปหา ภาพแบบสวนสาธารณะก็ได้ ต้นไม้สีเขียวๆ ธรรมชาติแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย มองสูดอากาศตรงนั้น พลังธรรมชาติให้พลังบวกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ฟังเพลงที่คุณแบบ ชิล ไม่ใช่เพลงที่แบบว่า โอ้ตอกย้ำซ้ำเติมให้กูแบบกระหน่ำ ถ้าใครแบบว่ากำลังเครียดคิดมากอยู่นี่แบบ ฆ่าตัวตายได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะ อย่า พาจิตของตัวเองให้แบบว่า ไหลลงไปเรื่อยๆ อย่าปล่อยจิตปล่อยใจให้แบบว่า คิดไปทางอกุศล มันชักนำกันเป็นขบวนการอะ พอเริ่มได้คิดปุ๊บนะ มันก็จะแตกกิ่งสาขาขยายไปใหญ่เลย อันนี้ต้องอันนี้ อันนี้ก็ขยายต่อยอดไป พอค่ะ สูดลมหายใจกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาฝน เขาเรียกอะไรอะ โฟกัสจิตใจตัวเองก่อน กลับมาดูจิตดูใจตัวเองก่อน พอส่งออกนอกทีไรคิดทุกทีเลยอะ และความคิดเนี้ยทำให้คนเครียดและคิดมาก ทุกข์เพราะความคิดกันเยอะมาก นั่นแหละ ก็เป็นผล แล้วทีนี้วิธีทำอ่ะ ก็นั่นแหละ ที่แสงแขบอกคือ 1 รักษาศีล และขณะสวดมนต์ก็เราไม่ได้ไปทำบาปอะไรที่ไหนอ่ะ นั่นเป็นการสร้างอย่างหนึ่ง นั่งสมาธิก็ได้ เอาอย่างนี้ง่ายๆอ่ะ คุณไปให้อาหารปลา ไปปล่อยปลา ก็ได้อ่ะ ช่วงนั้นอ่ะ แล้วอานิสงส์บุญนั้นอ่ะ มันจะทำให้คุณสุขใจมา ชั่วขณะแหละ มันก็จะเบาลงบ้าง ไปถวายสังฆทานก็ได้ค่ะ ถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหาร ในวันรุ่งขึ้นนี้เลย ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ให้เร็วที่สุดนะคะ มันก็จะดีขึ้น ปัจจัยก็หยอดตู้ตามศรัทธาใส่ซองก็แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ระเบียบของวัดนั้นๆ เชื่อว่ามีสถานที่หรือวัดใกล้บ้านคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำแผ่เมตตา แผ่เมตตาให้ตัวเอง แผ่เมตตาให้เทวดารักษาตัว เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลประจำตัวอยู่ ให้กับครูบาอาจารย์ ทุกคนมีครูบาอาจารย์รักษาตัวอยู่นะคะ ไม่ว่าท่านจะรู้หรือไม่รู้ การที่เราสร้างบุญสร้างกุศลแล้วส่งให้ท่านเนี่ย จะทำให้ท่านมีกำลัง แล้วก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลือปกปักรักษาคุณได้มากขึ้นนะ แล้วก็อย่าลืมส่งบุญกุศลนี้ให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วย